สัปดาห์นี้วงการบันเทิงเกาหลีใต้ที่เคยคึกคักนั้นต้องยุติกิจกรรมบันเทิงหลายอย่างนะครับ หลังเกิดเหตุเรือเฟอร์รี่อับปางทำให้มีเยาวชนเสียชีวิตจำนวนมาก ติดตามในไทยบันเทิงคืนนี้ครับ
ทุกสัปดาห์รายการดนตรีสุดดังทั้ง M Countdown Music Bank Music Core และ Inkigayo จะเต็มไปด้วยการแสดงของศิลปิน K-pop ชื่อดังที่มาโปรโมทงานเพลงชุดใหม่ แต่สัปดาห์นี้รายการดนตรีทั้ง สี่ ได้ตัดสินใจยุติการออกอากาศ เพื่อเปิดทางให้สถานีได้ใช้พื้นที่สำหรับรายงานความคืบหน้าการค้นหาผู้รอดชีวิตจากเหตุเรือเฟอร์รี่อับปาง เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวเกาหลีใต้ทั้งประเทศ รวมถึงคนในวงการบันเทิงที่ประกาศยกเลิกกิจกรรมตลอดสัปดาห์เพื่อไว้อาลัยต่อการสูญเสีย โดยในวงการภาพยนตร์มีการเลื่อนงานแถลงข่าวภาพยนตร์เรื่อง Obsessed ผลงานล่าสุดของพระเอกคนดังซงซึงฮยอน เช่นเดียวกับงานโปรโมท Fatal Encounter หนังพีเรียดเรื่องล่าสุดของดาราหนุ่มฮยอนบินส่วนศิลปิน K-pop ชื่อดังที่เตรียมเปิดตัวผลงานคืนวงการช่วงนี้ก็ยกเลิกงานไปมากมาย ทั้งงานสัมภาษณ์ของวง เอ็กโซ แผนการจำหน่ายอัลบั้มออนไลน์ของ Block B โดยคนวงการบันเทิงแดนโสมต่างร่วมใจกันใช้พื้นที่บนโลกออนไลน์ แสดงความเสียใจและให้กำลังใจแก่ญาติ ผู้รอคอยปาฏิหาริย์ทั้งกิวริวงคาร่า เรียวอุกวงซุปเปอร์จูเนียร์ รวมถึงชันซอง จุนเค และนิชคุณ สามสมาชิกของ ทู พี เอ็ม
My fans. I'm happy to do it because I.
ความรักในสิ่งที่ทำซึ่งส่งให้คนทั่วโลกรู้สึกและเชื่อในสิ่งเดียวกัน คือความรู้สึกของฟาเรล วิลเลียม เจ้าของเพลงดัง Happy ที่กลั้นน้ำตาไม่อยู่ เมื่อโอปราห์วินฟรีพิธีกรชื่อดังเปิดคลิปวิดีโอของแฟนเพลงทั่วโลก ที่สร้างสรรค์มิวสิกวิดีโอเพลง Happy ในเวอร์ชั่นของตัวเอง ซึ่งเพลง Happy ถูกปล่อยออกมาครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสาม จากนั้นก็เกิดกระแส cover ขึ้นอย่างแพร่หลายฟาเรลก็บอกเขาว่าหลังจากที่ปล่อยคลิปลง YouTube Happy ก็ไม่ใช่เพลงของเขาอีกต่อไป แต่เป็นเพลงของทุกคนบนโลกที่จะร่วมมีความสุขไปพร้อมกัน Happy เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Despicable Me ภาค สอง ซึ่งก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ถึงพลาดรางวัลไปแต่เพลงนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วโลก เพราะมีจังหวะสนุกติดหู และเนื้อร้องที่พูดถึงความสุข นอกจากนั้นยังมีการนำเพลงนี้มาใช้สอนเด็กๆในกิจกรรมเข้าจังหวะอีกด้วยค่ะ